สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะ อยู่ที่ บ้านร่องเผียวนะฮะตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ก็จะเป็น บ้านไม้นะลูกค้านะ บ้านไม้ยกสูงนะฮะ ทรง รูปทรงก็จะเป็นบ้านไม้โบราณนะฮะขอตัวบ้านก็จะมีขนาดใหญ่นะ รวมพื้นที่เกือบ สองงานนะลูกค้านะหนึ่งงานเก้าสิบแปดนะฮะตารางวานะฮะขาดอยู่อีกแค่สองตารางวานะฮะจะอยู่ที่สองงานนะฮะ ก็ตัวบ้านก็เป็นบ้านโบราณนะฮะอายุ อาอายุตัวบ้านก็นานพอสมควรนะลูกค้าแต่ว่าโครงสร้างนะฮะโครงสร้างแล้วก็ ตัวไม้นะฮะยังสภาพแข็งแรงสมบูรณ์มากนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในพื้นที่กัน ปอครับอันไอเข้าไปด้านบนได้ก่อน
ได้ครับได้ครับ
เข้าเข้าตะไหน น้ำน้ำผมไปหน่อย
ย้ายย้ายย้าย ขึ้นไปเปิดประตูหน้าครับมั้ง
บ้านเลขที่อย่างครับนี่
หนึ่งหนึ่งสองครับ
หนึ่งหนึ่งสองขายอยู่ที่เตาใดครับผม
อ่าหนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วนครับ
หนึ่งล้านสามแสนบาทท้วนเนาะ
ครับผม
ราคานี้มาอู้กันได้แฮมยูเนาะ
ได้ครับ
ราคานี้มาคุยกับเจ้าของโดยตรงได้อีกนะลูกค้านะ ก็ตัวบ้านกับตู้เข้านี่ฮือมดหน่อยเนาะ
ครับ
ไปตัวบ้านมียุ้งฉางด้วยนะลูกค้านะ ไม่นี่สภาพดีอยู่นะครับเนาะ
ดีครับ
เดี๋ยวขึ้นไปพอเดี๋ยวดูขึ้นไปดูกันนะลูกค้านะตัวบ้าน
นี่ผมจะหาจะตั้งดีฮะเขา
ลุงแกบอกว่า อ่าตัวบ้านไม้นะ
ถึงได้ตั้งหมู่ตั้งยางเดียว
สภาพดีนะฮะสภาพแข็งแรงเลยล่ะ ลูกค้า รีโนเวทได้เลยนะฮะบ้านหลังนี้
โอ้ไม่ผมดีอยู่แล้วนี่
เหมาะอยู่
ไม่มอกัน
ตำบลนี่มีกี่ห้องครับผม
มีสองห้องนี่เจ้า
ข้างบนมีสองห้องนะลูกค้า
ไม่จะงอเนี่ยไม่มอเลยเหรอ เพราะถ้าเราเรียนแต่ก่อนอยู่น้ำปลงน้ำมันไว้แล้ว ม่วนใจ เรียกหาอะไรก่อนเนาะ
เดี๋ยวค่อยมีเวลามากวด
ก็ตัวบ้านไม้นะฮะสภาพยัง
ตอนเจอหลานลูกสาวกันนะ
สภาพดีมากเลยนะฮะสภาพดีมาก
ไม่นี่เก่ง
ไม้ที่เป็น อ่ายิ่งไม้ท่อนใหญ่ๆนี่ ปลวกนี่ไม่เห็นกินเลยนะลูกค้านะ ไม่มีสภาพร่องรอยนะฮะแกจะ
ทีนี้พอกินแล้วเนี่ย
พ่นน้ำมันไว้นะฮะ
อ๋อแต่ก่อนคุณมงสังกะสีเนาะบ้านเขา
เออคุณหมูสังกะสีกันอยาก
อันนี้เป็นอะไรอย่างครับเป็นสังกะสีกะ
เจ้าไปสังกะสี
แผ่นหลังคายังเป็นสังกะสีนะลูกค้านะ
บ้าน
รีโนเวทได้เหมาะขนาดนี้
บ้านตะกอน ไม่ต้องชอบมาสังกะสีฝนตกใจรักมด
ก็หลังใหญ่นะฮะลูกค้านะด้านนอกก็ ตีตีฝ้านะฮะ แบบโบราณนะลูกค้านะ รั้วรอบขอบชิดเลยนะฮะอยู่ใจกลางชุมชนนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปานะฮะก็ อยู่ในพื้นที่นะลูกค้าไม่ได้ตัดนะฮะ กำแพงล้อมรอบสี่ด้านเลยนะฮะ ด้านที่ มุมขวาแปลงนะฮะมุมขวาของแปลงก็จะมีบ่อน้ำ บ่อน้ำนี่แห้งก็ครับ โอ้น้ำเยอะนี่ น้ำเยอะเลยทีเดียวนะลูกค้านะใสด้วยนะ ใสแล้วแล้วก็ หาอะไรมาปิดนี่ใช้ประโยชน์ในบ่อน้ำได้อีกนะฮะ
มีบ่อน้ำดิโอ้ย
อ่ายุ่งยุ่งฉางเข้านี่ไม่ได้เก็บเข้าไว้ใน
มาได้เก็บครับ
ไม่ได้เก็บแล้วเนาะ
ครับ
ยุ้งฉางนี่ก็เป็นยุ้งฉางเข้าที่เก็บข้าวนะลูกค้าเมื่อก่อนนะ ก็ขนาดประมาณ สามคูณสี่เมตรนะฮะยุ้งฉาง อ่ารีโนเวทเป็นบ้านหลังเล็กๆได้นะลูกค้านะ
กัน
รั้วรอบขอบชิดเลยนะฮะด้านหน้านะฮะมีความกว้างอยู่ที่สิบแปดเมตรนะฮะด้านหลังก็ ความกว้างสิบแปดเมตรเหมือนกันนะลูกค้า อ่าด้านซ้ายมือนี่ลึกอยู่ที่ห้าสิบสองเมตรนะฮะส่วนด้านขวานี่ สี่สิบห้าเมตรนะฮะ อันนี้เป็นอย่างครับ
ห้องน้ำครับ
อันนี้ห้องน้ำครับเดี๋ยวเปิด
ครับห้องห้องน้ำนอกห้องน้ำไหนมี
เปิด เปิดพอสักหน่อยได้ก่อน ไม่เดียวนี่มันได้อยู่นี่แล้วแต่ครับแต่
บ่ได้อยู่ครับ
มีหลายหลังเนาะ
ครับ บ้านสองหลังอัน
ครับ ลุงแกมีบ้านอยู่สองหลังนะฮะก็หลังนี้ก็คือ ให้ให้ลูกและลูกแบบมาอยู่แต่
อ่าลุงมาอยู่
อันนี้เป็นแบบสมัยมะเก่าเนาะ
ครับสมัยเก่าครับ
สมัยมะเก่าสมัยโบราณนะลูกค้านะ อันนี้เป็นอย่างครับตะลุมนี้เป็นห้องครัวกะ
ห้องครัวครับ
อันนี้ก็เป็นห้องครัวนะลูกค้า ต้องทำนะฮะเพิ่มเติม ด้านล่างก็จะเป็น
ห้องครัวนี่ห้องน้ำ
อันนี้ก็ห้องน้ำแบบอันเนาะ
ครับห้องน้ำครับ
ไฟฟ้าน้ำยังมีหมดอยู่เนาะ
มีหมดครับ
บ่ตัดเนาะ
บัตรตัดครับเสียทุกเดือนเสีย
อ๋อจ่ายการน้ำกาไฟ
ค่าไฟทุกเดือนครับ
ทุกเดือนเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นบันได ด้านล่างตัวบ้านนะฮะ อันนี้แป่งกั้นนิ่มห้องนี่เนาะ
ครับห้องนอน
เป็นห้องนอนก็ได้เก็บของก็ได้เนาะ
นี่ก็เท่าแก่เท่าแก่ครับเก็บของก็ได้ แกสูงอายุไอ้แกเข้าแล้วเลยเอามานอนข้างล่าง ข้างบนขึ้นลงลำบาก
อืม ก็เดี๋ยวไปดูรอบๆตัวบ้านกันอีกทีลูกค้า พื้นที่นะฮะพื้นที่ด้านหลังบ้านนี่ก็จะมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะฮะ ลูกค้าจะเอาไว้ทำสวนหรือว่า ปลูกสร้างเพิ่มเติมนะฮะ ได้เลยนะลูกค้านะ ดินก็เป็นดินดำนะฮะพื้นที่ก็ระดับเดียวกับถนนหน้าบ้านนะฮะมี เพื่อนบ้านอยู่ทุกทิศทางเลยนะฮะ หน้าแปลงก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะลูกค้านะเดี๋ยวเราเข้าไปชมนะฮะ ทางเข้าออกกันอีกทีหนึ่ง
เปิดฝาปลาเปิด
เปิด
น้ำวิ่งตาย
หน้าดีสอง
น้ำไหลแรง
เปิดสุดๆพอเหรอ เปิดเอ่อ
น้ำใสสะอาดเนี่ย
บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองนะครับหมู่ที่แปดนะลูกค้าน้ำประปาไฟฟ้านะฮะยังอยู่ครบนะฮะ เข้าจากถนนหลักเชียงรายเทิงนะลูกค้าประมาณแค่หนึ่งร้อยเมตรเองนะฮะด้านหน้าของเรานะฮะ ที่ทุกท่านเห็นนะฮะ เป็นถนนหลักเชียงรายเทิงนะฮะ เข้าออกไม่ไกลนะฮะไม่ลึกนะฮะ หน้าแปลงก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้ ไปเซ็นทรัลเชียงรายนะลูกค้าเพียงแค่สิบเก้ากิโลเมตรนะฮะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ศรีบุรินทร์นะฮะก็ สิบเก้าจุดห้า กิโลเมตรนะฮะสนามบินแม่ฟ้าหลวงเชียงรายยี่สิบเจ็ดกิโลเมตรนะฮะ ไปตลาดล้านเมืองเพียงแค่ สิบหกกิโลเมตรเองนะฮะ ไปไร่เชิญตะวัน เก้าจุดเจ็ด กิโลนะฮะ แล้วก็ไปตลาดห้วยสักเพียง สี่จุดห้า กิโลนะฮะลูกค้า ลูกค้าท่านไหนนะฮะสนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด นะฮะ หรือว่าทักไลน์ว่าสัน ดอท ไทยแลนด์ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ